ผู้ผลิตรถยนต์ของจีนกำลังยกประสิทธิภาพของการผลิตด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ เช่น 5G นับเป็นส่วนประกอบของการอัปเกรดอุตสาหกรรมของจีน อย่างที่เมืองอู่ฮั่น เมืองเอกของมณฑลหูเป่ย ทางภาคกลางของจีน โรงงานผลิตรถยนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ ภายใต้เครือรถยนต์กวางโจว เต็มไปด้วยการใช้หุ่นยนต์ติดตั้งชิ้นส่วนรถยนต์ โดยพนักงานจะคอยควบคุมและตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของหุ่นยนต์เท่านั้น ทำให้บรรยากาศที่นี่เงียบกว่าโรงงานแบบเก่าเป็นอย่างมาก
前我们虽然是制造大国，但是我们还不是制造的强国。
ขณะที่หลูฟาง ผู้บริหารของบริษัทแห่งนี้ได้กล่าวว่า เมื่อก่อน ถึงแม้จีนจะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ทางการผลิตก็ตาม แต่ไม่ใช่ประเทศที่การผลิตแข็งแกร่ง ทำให้พวกเขาไม่สามารถควบคุมคุณภาพและเวลาการผลิตได้เป็นอย่างดี แต่ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีได้ช่วยเสริมการผลิตอย่างยืดหยุ่น หลังการใช้ระบบ 5G เชื่อมอุปกรณ์ทุกอย่าง และการใช้ Big Data อุตสาหกรรมการผลิตก็พัฒนาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล